สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำขาตั้งโทรศัพท์นะคะ ที่สามารถตั้งได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน สามารถนั่งหรือนอนดูคลิปแล้วก็ดูวิดีโออะไรไปก็ได้ ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง
อุปกรณ์ที่ใช้คือไม้แขวนเสื้อแบบเหล็กหุ้มพลาสติกและคีม
อันดับแรกนะคะ เราก็จะวัดตรงนี้แล้วก็ตัดมาประมาณ1เซนนะคะ
แข็งแกร่ง
โอเค จากนั้นนะคะก็ตัดอีกข้างหนึ่งประมาณ1เซนนะคะ เยี่ยมเยี่ยม โอเค จากนั้นก็งอด้านนี้เข้ามานะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ที่เราตัดไปแล้วก็สามารถเอาไปแขวนผ้าต่อได้นะคะ โอเค จากนั้น ก็เอามือถือ มาไว้ชิดขอบ นะคะ แล้วก็ วัดถัดมา1ถึงประมาณ2เซนนะคะ วัดสองข้างเลยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ใช้คีมดัดไม้แขวนเสื้อให้หงายขึ้น จากจุดที่เรามาร์กไว้ทั้ง2จุดค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้
จากนั้นนะคะก็วัดกึ่งกลางนะคะ นี้ยาว18ก็ต้องเป็น9แล้วก็เอามือถือวางไว้ให้ตรงกับเส้นกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ขีดเส้นไว้ จากนั้นนะคะให้หักขึ้นมา ทั้งสองเส้นเลยนะคะ แล้วก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็เอาหัวมาใส่ แล้วก็ลองวางดู เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ